ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ตำบลมุจลินอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือนะครับแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงนาของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับวันนี้ต้องบอกว่าทุกๆสถานที่จริงๆครับที่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งข้าวลายข้าวหาง ไอ้ปัญหาข้าววัชพืชต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มของ ผู้ไม่หวังดีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับหรือผู้ชอบซ้ำเติมกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเยอะมากครับที่เดินทางไปหาเขาแล้วก็ไปบอกเขาว่ามีวิธีการแก้ไขอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับไปหลอกเอาเงินเอาทองพี่น้องเกษตรกรมากมายวันนี้ทางรายการรวยด้วยเกษตรของเรานะครับก็เดินทางไปทุกๆสถานที่หลังจากที่เราได้นำเสนอเรื่องราวของตัวช่วยนะครับในการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดนะครับก็คือ หัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรออกไปสู่ พี่น้องประชาชนในการชมโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับเรียบร้อยแล้วหลายท่านสนใจก็โทรศัพท์เข้ามาในรายการนะครับเราก็เดินทางออกมา พูดคุยกับเขาให้ข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องและชัดเจนกับเขาในวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องนะครับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับหรือการย่อยสลายตอซังข้าวนะครับเราสามารถที่จะย่อยสลายตอซังข้าวนะครับข้าวดีดข้าวเด้งภายในเจ็ดวัน นะครับถ้าเกิดไม่เห็นผลทางบริษัทยินดีคืนเงินให้นะครับแต่การกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนั้นนะครับจะต้องใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสามฤดูกาลนะครับที่ชัดเจนในกรณีของการควบคุม นะครับพันธุ์ข้าว ควบคุม การการการสรรหาพันธุ์ข้าวที่ถูกต้องนะครับที่ไม่มีกลุ่มของเมล็ดข้าวดีดเจือปนลงมานะครับจะทำให้การแก้ปัญหานั้นแก้ได้อย่างชัดเจนวันนี้ผมเดินทางมาที่นี่นะครับก็มีพี่ชายท่านหนึ่งโทรศัพท์ไปเช่นเดียวกัน นะครับโทรไปพูดคุยกับเรานะครับอยากที่จะขอความรู้อยากที่จะได้ข้อมูลอยากที่จะได้ตัวช่วยที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเพราะเขาก็เจอปัญหานะครับที่นาแปลงนี้ที่ผมเห็นนั่งอยู่ตรงนี้นะครับประมาณสามสิบไร่นะครับที่นาแปลงนี้ในอดีตนะครับทำได้ไร่ละเกือบหนึ่งเกวียนแต่ปัจจุบันลดลงไปเกือบครึ่งครับ นะครับทางฝั่งนู้นสิบไร่ได้ห้าเกวียนแสดงว่าลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะช่วยส่งเสริมทำให้พื้นดินแห่งนี้แปลงนาผืนนี้เจริญรุ่งเรือง สามารถสมบูรณ์ได้กลับมาเหมือนในอดีตได้อย่างไรเราจะติดตามเคสนี้นะครับ ต่อไปจนประเภทสองฤดูสามฤดูนะครับอาจจะไม่ได้ทำนาปีเพราะว่าที่นี่ถ้าวุ้งเป็นเป็นแก้มลิง นะครับน้ำจะท่วมถึงเวลาแล้วน้ำจะท่วมเป็นที่เก็บน้ำเพราะนั้นเราก็จะดูว่าฤดูกาลที่พี่เขาปลูกเนี่ยจะได้ผลอย่างไรอาจจะยาวนิดนึงก็คงจะเป็นเคสเพราะเราจะนำเสนอเรื่องราวของหลายๆสถานที่ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ก่อนอื่นเรามาดูซิว่าที่นี่เจอปัญหาอย่างไรนะครับความรู้สึกของตัวเจ้าของแปลงคิดอย่างไรบ้างกับเจ้าของนาแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนี้นะครับ พี่อะไรเอ่ย
วิรัต
พี่วิรัตนามสกุล
เพิ่มพูน
พี่วิรัตเพิ่มพูน
ครับ
พี่วิรัตเอ่อบ้านพี่หลังนี้บ้านเลขที่อะไร
ยี่สิบหมู่หก
บ้านเลขที่ยี่สิบหมู่ที่หก
หมู่ที่หก
ตำบลมุจลิน
มุจลิน
อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
พี่แถวนี้นาทางนั้นเลย
นาเต็มไปหมดเลยแถวนี้มีแต่ข้าวดีด
มีแต่ข้าวดีด
ข้าวดีดทางนั้น
เริ่มมีข้าวดีดนานแล้วหรือยัง
โอ้โหสองปีสามปีแล้วมั้งเนี่ย สามปีได้แล้วมั้ง
ที่ที่เพิ่งเริ่มรู้ที่เพิ่งเริ่มรู้ใช่ไหมครั้งแรกๆ
ครับ ที่แหละที่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มรู้เลยประมาณสามปีมาแล้วที่แล้วมา
แต่ ที่ไม่รู้
พอพอหนักๆเข้าก็มากขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย
ค่อยๆพัฒนามากขึ้นมากขึ้น
ครับ ครับ
ในกรณีที่มีข้าวดีดในในจุดเริ่มต้น คิดว่าเป็นยังไงรู้จักมันหรือเปล่า
ตอนแรกก็ไม่รู้อะไม่รู้เลยว่าเป็นข้าวดีด
นึกว่า
<laughs> นึกว่าข้าว
ข้าวปนมา
นั่นนะข้าวพ้นข้าวอะไรมา
แข็งแรงจัง
แข็งแรงจังดวงใหญ่
<laughs> ลูกใหญ่หน้าหน้าถนอมนะหน้าเก็บไว้เป็นพัน
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
คิดอย่างนั้นป่ะ
นั่นแหละ
<laughs> แล้วผลแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
พอแก่แล้วร่วงหมดเลย
ร่วงหมดเลย ส่งผลให้เกิดผลเสียมากมายของพี่เจอมากี่ปีแล้ว
มาก นี่สามปีแล้วครับเนี่ย
สามปี
ครับ
ทำให้เกิด อะไรขึ้นบ้างวิธีการเมื่อก่อนพี่เจอแล้วพี่แก้ไขยังไง
ใช้เครื่องร่อนบางจ้างคนตัด
เครื่องร่อนนี้เนี่ยนะ
ครับ
เราตัดเองหรือหรือหรือจ้างเขาตัดเราตัดเองเลย
เครื่องร่อน ตัดเอง ตัดเอง
แก้ได้ไหมเครื่องร่อน
ไม่ได้เรื่องอะไรเลย
เสียค่าเครื่องมา
เสีย เสียค่าน้ำมัน
อ่าฮะ
ก็แรง
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เรื่องเลย
มากขึ้นอีก
มันก็มากขึ้นก็เป็นอยู่
แล้วจ้างคนเกี่ยวอ่ะ
จ้างคนเกี่ยววันละสองร้อยห้าสิบ
สามสิบไร่เนี่ยเคยจ้างสูงๆเท่าไหร่
โอ้โหนี่รอไปเกือบสองหมื่นนะจ้างเกี่ยว มันก็ไม่มันก็ไม่อยู่
กี่รอบเกี่ยวกี่รอบอ่ะเวลาเกี่ยวต่อรุ่นอ่ะเกี่ยวกี่รอบ
แต่เกี่ยวแค่รอบเดียว
อ๋อของพี่เกี่ยวรอบเดียวใช่ไหมมันถึงประมาณสองหมื่น
รอบเดียว ใช่
บางเจ้าเขาเกี่ยวสามรอบนะ
เนี่ยบางเจ้าก็สามรอบ
อืม
มันก็ยังไม่เห็นหายเลย
ก็ไม่เห็นไม่เห็นแก้ได้แล้วไอ้พวกป้ายเป้ยอะไรพวกนี้มีไหม
ไม่เห็นให้ไว้ ไม่มี
ไม่เอาเอายาป้ายอะไรพวกนี้แถวนี้มี
ไม่ได้รูปเลยได้นั่นเลย
ของพี่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
แปลงคนอื่นเขาทำไหม เอายา
ก็มีบางเจ้าเขาก็มีเขาก็ทำกัน
แล้วพี่เห็นผลไหม
ก็ดูข้าวมันก็ตาย ไปโดนเขามันก็ตายมั่งได้มั่ง
ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่หรอก เพราะมันก็หยดไปโดนไปอะไร
นาเขาก็ครั้งต่อไปก็ยังมีข้าวดีดเต็มเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมมันแหละเห็นเห็น
ไม่ได้แก้ไขได้เลย
ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย
อือฮึครั้งที่แล้วแปลงนาของพี่เนี่ยได้ได้กี่เกวียนนี่อันนี้สามสิบ
ของผมของผมเนี่ยมันรอบ
เดิมเดิมที่ได้เต็มที่อ่ะ
เคยได้ยี่สิบหกตันเนี่ย
สามสิบเนี่ยนะ
ได้ มัน
ได้ยี่สิบหก
มันคือว่ามันมันเหลือแค่ยี่สิบหกไร่แล้วเพราะว่ามันล้อมรอบหมดแล้วเนี่ย
อือฮึ อ๋อเพราะเราใช้ต้นอ่าเขาเรียกอะไรปลูก
ต้นไม้ปลูกต้นไม้
มะพร้าวบ้างกล้วยบ้างเนี่ยนะ
ครับมันก็เหลือยี่สิบหกไร่
อ่าฮะ เหลือยี่สิบหกไร่
ครับ ก็เคยได้ไร่ละตันละตันเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ก็ ลดลงเยอะไหม
งวดที่แล้วเนี่ยที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ยได้แค่สิบแปดตันกว่า
โอ้โห
เจ๊งเลย
<laughs> ลงทุนไปเยอะไหมต่อไร่
โอ้โหแสนกว่า
ทั้งหมดนี่ใช่ไหม
ครับ
ต้นทุนมากขึ้น
ต้นทุนมากขึ้นเพราะว่า
ผลผลิตน้อยลง
ใช่มันมันมันเสียค่าตัดข้าวดีด เยอะมาก
แล้วพี่พี่ขายได้เกวียนเราเท่าไหร่
นี่มันขายไปเนี่ยเจ็ดพันแปดร้อย
เจ็ดพันเจ็ดหมื่น
กับ กับแปดพัน
เดี๋ยวนะเอาอาตีแปดพันก็ได้
เจ็ดพันแปดร้อยแปดพัน
อาตีแปดพันนะ
ครับ
แปดพันก็สิบเกวียนก็ แปดหมื่น
แปดหมื่น
อีกหกเกวียน
อีกหกเกวียน
ก็แปดแปดหกสิบสี่
นั่นแหละ
แปดหมื่น
นั่นแหละมันจะไปคุ้ม
แสนกว่านี่นี่
แสนก็กว่า
สี่เดือนโอ้ตายเลย
เขาดีดหมด
ข้าวดีดเอาไปหมด
ตรงนั้นร่วงแดงเถือกเลยนะดิน
ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม
เยอะ
แต่วิธีการแก้ปัญหาก็เผาฟางด้วยอะไรด้วย รู้ไหมครับว่า
ก็ตอนแรกไม่รู้ไงดูในทีวีเลยก็เดี๋ยวลองเสี่ยงดูดิ
อือฮึ มาเจอมาเจอไอรายการรวยด้วยเกษตรของเรา
อันนี้เดี๋ยวเที่ยวนี้ ครับ ครับ ครับ
เจ้าหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเอ่อที่นาแปลงนี้ครับคุณผู้ชมครับ รอบนี้เป็นจะเป็นรอบแรกที่จะใช้
เนี่ยรอบแรก
แต่พี่รัฐ เผาฟางไปแล้ว
เผาฟางซะแล้ว
แต่ไม่เป็นไรรอบหน้าอย่าเผาเนาะ
อ่ารอบหน้าไม่เผาก็เดี๋ยวลองดู
รอบหน้าไม่เผา ครับผมแล้วเราจะเก็บข้อมูลแปลงนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่พี่เขาย่อย
ครับ อ่า
ต่อสั่งข้าวแล้วข้าวดีเดี๋ยวเอาน้ำเข้าแล้วก็ฉีดได้แล้วเนาะ
นะได้
นะครับเอาน้ำเข้าเราก็ฉีดได้แล้วครั้งต่อไปเราจะมาเก็บภาพ ว่าหลังจากที่พี่ ฉีดหัวเชื้อแล้ว
ครับ
ตีดินแล้วเป็นยังไงความรู้สึกไอ้ดินแน่นแน่นตึ๊บตึ๊บที่พี่เคยความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไหม
ครับ อืม อืม
นะครับไอ้ความนุ่มอาจจะน้อยลงเพราะฟางเราน้อย
ใช่
นะครับแต่เรียกว่าเรียกว่ายุ่ยพี่สบายใจ
ฟางน้อย อ่า
นะครับ เชื่อหรือเปล่าเวลาดูในรายการผมถามพี่จริงๆ
ก็เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เพราะอะไร เพราะอะไรเคยโดนหลอกมั้ยไหมเนี่ยเหมือนเจ้าอื่นมั้งไหม
เคยยาปลอมบ้างอะไรบ้าง ยาอะไรต่ออะไรไม่รู้ มันปลอมมันมาใช้ไม่ค่อยได้ผล ไม่ค่อยดี
คิดจะมาซ้ำ
มาซ้ำเติมก็เป็นหนักใหญ่โต
ต้องบอกพี่น้องชาวไทยที่กำลังจะทำประกอบอาชีพซ้ำเติมชาวนาเนี่ยหยุดสักทีเนาะ
หยุดสักทีอะ
เออ
โอ้ไม่ไหว
เพราะว่า
ไม่รู้ยาอะไรเป็นยาอะไรมั่วไปหมด มาใช้ก็ไม่ได้ผล
ถ้าเกิด ถ้าไม่ชัดเจนจริงๆก็อย่าพยายามเลย
อืม
เอาที่ชัดเจนมาหรือถ้าเกิดอยากจะไปช่วยส่งเสริมก็ไปติดต่อบริษัทที่เขามี สินค้าที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้มันถูกต้องเนาะ
ใช่ ใช่
มันจะได้ดีกว่าจะได้ช่วยเหลือกันอย่างชัดเจนรายได้คุณก็จะได้เต็มที่เหมือนกัน
ใช่
นะครับ คุณผู้ชมครับและเดี๋ยวเราจะตามกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่ ที่บ้านพี่วิรัตเขาจะ ย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดปรับสภาพพื้นดินใหม่นะครับในรุ่นต่อไปเนี่ยอาจจะหลายเดือนเพราะว่ารุ่นนี้จะทิ้งไว้เพราะรอรอน้ำ
รอน้ำครับ
รอน้ำนะครับให้น้ำแห้งอ่าหนึ่งน้ำไม่มีทำแล้วรุ่นนี้อ่าสอง
น้ำไม่มีทำ ครับไม่มีไม่มี
อ่าแต่ยังมีน้ำในคลองเพื่อจะย่อย
ครับ
นะครับแล้วก็พอย่อยเสร็จแล้วก็จะทิ้งเตรียมที่ไว้สำหรับการทำ
ครับ
ในรุ่นต่อไป
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะตามมาดูซิว่าที่ดินแปลงนี้ผืนนาแปลงนี้จะคืนสู่สภาพธรรมชาติดั้งเดิมได้มากน้อยแค่ไหนผมว่าหลายๆท่านคงจะสงสัยแล้วก็อยากรู้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยววันหน้ากลับมาใหม่ขอบคุณพี่มากๆครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม